ครับ ไลฟ์สด <laughs> ไลฟ์สดกับอีกระบบหนึ่งครับที่ พอจะมองเห็นหน้าค่าตา กล้องผู้ไลได้นะครับ <laughs> ไม่ทราบว่า ติดตามรับชมกันมากๆนะครับถ้ามีคนรับชมก็ แสดงความคิดเห็นมาได้เลยครับ <laughs> นะครับ ผมก็มาเปิดหน้าหน้า เฟซบุ๊ก ก็ไปพบเห็นกล้องหลายๆคนหลายๆฐานครับที่ ขึ้นเรื่องราวขึ้นมานะครับวันนี้ใช้ชื่อว่าหม้อดิน หม้อดินนาโนนะครับลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต นะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม <laughs> ก็มี หลายอย่างครับหลายอย่างที่เข้ามาในสังคมวันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับ อันตราซอยนะครับไบโอจุลินทรีย์พืชสูตรเข้มข้นสำหรับการปรับปรุงดินก็ อยากให้พี่น้องได้รู้จักนะครับ ได้ลงไปพื้นที่กันมาพอสมควรแล้วแหละนะครับหลายๆคนก็ได้ทดลองใช้ นะครับ มีก้าวดีก้าวหนึ่งครับภาพนี้พี่น้องคงเห็น นะครับ เดวิดเบ็คแฮมนะครับอดีตนักฟุตบอล วันนี้หันมาทำธุรกิจด้านกัญชา นะครับมาทำธุรกิจด้านกัญชา กับเมืองไทยเราก็ทันสมัยครับเมืองไทยก็ทันสมัย เริ่มปลดล็อก
เราไม่ได้มากันแค่สองคน นะคะวันนี้เรามากันถึงสามคนด้วยกัน เฮ้ยทำไมไม่มี ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีหน่อยจะไลฟ์สด นานนะคะ มีคนกลับดูเราย้อนหลังนะคะส่ง ไปเช้าไปนะคะ คือเวลาในไลฟ์สดมันจะไม่มีที่นัดนะคะเพราะว่า จะปลุกปักว่าเขาตัดปาล์มเราก็จะมาเลยนะคะพุ่งตรงมาเลยซึ่งไหนมาเชียงรายเลยนะคะ เมื่อวานสวง ก็ พ่อขุนในรายมหาราชโอ้โห นี่เลยนะคะ เห็นกันแล้วจะจะครั้งแรกในชีวิตไหนเหมือนกัน โอ้ นี่แหละ เพิ่งเคยเห็นนะแล้วน้ำมันมันอยู่ข้างใน นี่ไงสีเหลืองๆข้างในนี่ไง ประมาณ โอ้โหทำไมทลายใหญ่อย่างนี้ ถ้ามานัดเมื่อก่อนทลายใหญ่อย่างนี้ไหมคะ เมื่อก่อนทลายใหญ่อย่างนี้ไหมคะ
ก็ เมื่อก่อนเราใส่
ค่ะ
กิโลต่อต้น
ค่ะ
ตอนนี้เราใส่ปุ๋ยแค่ สองกิโล
ค่ะ
ต่อหกเดือน
แล้วมันใหญ่ขนาดนี้มัน
มันก็ใหญ่ใกล้เคียงกับใส่ปุ๋ยเคมีเลย
โอ้
ลดปุ๋ยไปสามเท่าอ่ะ
ท่าน ท่านพนัสบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะ ใส่ปุ๋ย
หกกิโล
หนึ่งปี
โลนึงอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น
อืม
แต่ก่อน
สามเดือนโลนึง
แต่ก่อนโอ
เมื่อก่อน
้เดี๋ยวนี้เป็นสามเดือนโลนึง
เอ่อเมื่อก่อนสามเดือนเนี่ยสองโลสามเดือนในสองโลครึ่ง
โอ้โห สวยจังเลย เพิ่งเคยเห็นนะ
โล
มันเป็นในพวกอะไรนะ นี่นะคะ นี่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
และอันนี้ก็ขีดออกมาเหรอคะ
เพราะว่า